กราบสวัสดีชาวยูทูบเบอร์และชาวเครื่องเสียงรักญาติทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมครับอาฮาร์ทซาวมิวสิกนะครับผมก็ วันนี้ห่างหายกันไปนานเช่นเคยนะครับผมก็ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หนองหานนะครับผมวิวพระอาทิตย์ตกดินนะครับผม สวยๆนะครับ และผมก็ วันนี้ก็ ทำคอนเทนต์ หนึ่งขึ้นมานะครับผมก็คิดได้พอดีนะครับผม ก็อยู่ตรงหน้าทุกท่านนะครับผมก็ เนี่ยนะฮะ นั่นก็คือ คอนเทนต์นี้เลยนะครับผมที่ ใฝ่ฝันอยากจะทำคอนเทนต์นี้คอนเทนต์หนึ่งนะครับผม ซึ่งคอนเทนต์ก่อนๆ ก็คลิปก่อนๆก็จะเป็น เกี่ยวกับ อะไรนะ ก็ อาฮาร์ทซาวมิวสิกเนี่ยครับผมแล้วก็ อาฮาร์ทซาวรถไถซิ่งนะครับผมก็ ใครที่ยังไม่ดูเกี่ยวกับรถไถซิ่งนะครับผมก็สามารถ ย้อนดูได้นะครับผม ก็อย่าลืมเช่นเคยนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก ทีมงานแล้วก็กับผมนะครับผม ไทยบ้านซาวมิวสิกนะครับผมก็กดเยอะๆครับ ติดตาม ผลงาน ทางช่องเราได้ครับผม ก็สิ่งต่างๆครับดัดแปลงอะไรบ้างพวกนี้นะครับผมก็สามารถ นำเอาไปใช้ได้นะครับผม
Okay.
ผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเปิด คอนเทนต์นี้กันเลยนะครับผมก็เป็นการเปิดถาวรกันเลยนั่นก็คือ อาฮาร์ทซาว ประมงเถื่อนนะครับผม มา ตอนนี้เราก็มาถึงช่วง รีวิวนิดๆหน่อยๆครับกับเครื่องตัวนี้นะครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะเป็น เครื่องลอกเลียนแบบนะครับผม ก็ประมาณใช้ได้นะครับประมาณ แรงเครื่องก็ประมาณ 6.5 แรงม้านะครับผม CC ก็ประมาณ100ประมาณ110ถึง200นะครับผมประมาณนี้
Okay.
ก็อัตราเร่งก็รอบอยู่ที่ประมาณ 1,000 รอบนะครับผมพันประมาณพันต้นๆนะครับผม ก็ใบพัดก็ประมาณ ใบพัดก็จะประมาณ7 นิ้วนะครับผม ใบพัด7นิ้ว เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยน กองอยู่นะครับผมเป็นกองซิ่งนะครับผมกองแต่ง แล้วก็สวิกนะครับผมสวิกมันพังนะครับผม สวิกพังนะครับได้ดัดแปลงเอาครับตอนนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ เป็น หางธรรมดานะครับผมหางธรรมดา ไม่ได้มีอะไรตกแต่งนะครับผม ตอนนี้อยู่บ้านก็ มีอยู่2เครื่องนะครับผมถ้าทุกท่านจำได้นะครับผมก็รีวิวไปครั้งหนึ่งนะครับผมก็เครื่องทำเองนะครับผม เป็นเครื่องก้าวแรงนะครับผมก้าวแรงเลย เดี๋ยวผมก็จะ รีวิว ต่อนะครับผมเดี๋ยวผมก็ จะขออนุญาตขึ้นไปก่อนนะครับผมก็ ให้ทุกท่าน ผมจะขอให้ทุกท่านดูบรรยากาศนะครับผมที่หนองหานนะครับผม
Welcome to DJ Bongo Barbar. Perform Jalan Bintang Remix.
Who cares what the world's gonna say? 'Cause you know they're gonna say it anyway. Who cares if you laugh at what we do? 'Cause it's only me and you that know the truth. Middle finger to the sky, they don't know about you and I. We've been rolling deeper than they'll ever know. Even though I broke your heart, no, that won't keep us apart. Baby, I know, I'm not giving you up. If you want my love, then you got it. Anytime you want it, baby, bring your body back to me. They can call me foolish and stupid, don't know why I do this, but baby, bring your body back to me. I know, I'm not giving you up. I know, I'm not giving you up. If you want my love, then you got it. Anytime you want it, baby, bring your body back to me.
ครับก็มาดูตัวที่2กันเลยนะครับผมก็ ทุกท่านอาจจะเคยเห็น คลิปก่อนๆแล้วนะครับผมก็ ตัวนี้ก็จะเป็น9แรงนะครับผม9แรง270แรง270 ซีซีนะครับผมก็ รอบก็จะประมาณ 2,000 ต่อนาทีนะครับผมก็จะประมาณนั้นก็ตัวนี้ก็เก่ามากแล้วครับผมก็
Okay.
ดัดแปลงนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็ใบพัดก็จะเป็น12นิ้วนะครับผม ก็ดัดแปลงเล็กน้อยครับใส่สเตอร์ด้านหลังนะครับผม ใบพัดก็12นิ้วนะครับ ดัดแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับผม สเตอร์ก็ไม่ใหญ่มากนะครับผมก็ ดัดแปลงนะครับผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะมากมันเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปดูตัว สุดท้ายกันเลยนะครับผม
Доброта это когда, доброта это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут. Девушки и мальчики, сладкие как конфетки, а на
ต่อกันที่ เครื่องยนต์อเนกประสงค์ชิ้นสุดท้ายนะครับผมก่อนจบคลิปนะครับผม นั่นก็คือรุ่น Big and Starton นะครับผม รุ่น XR 33.5 แรงม้านะครับผม 420 cc นะครับผม ก็ตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับผมเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับผม ก็ใบพัดรุ่นนี้ก็ไม่รู้นะครับผมใช้รุ่นอะไรก็ลองไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่า จะถูกรุ่นนะครับผม ถูกกำลังเครื่องนะครับผม เป็นหางธรรมดาเหมือนเดิมนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม ให้กับ ผมและทีมงานนะครับไทยบ้านซาวมิวสิกด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ปีใหม่แล้วนะครับผมก็ใครจะ ไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ก็ขับรถ ปลอดภัยนะครับผมใครจะมีการ เที่ยวหรือว่าการกลับบ้านนะครับผมกลับบ้านต่างจังหวัดประมาณนี้นะครับผม
Okay.
ก็ผมก็ขออวยพรนะครับผม ให้ปลอดภัยทุกๆท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมกับการรีวิวเครื่องยนต์อเนกประสงค์ หรือเครื่องบินซินอเนกประสงค์นะครับผม ก็ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณครับ
Доброта и увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда, доброта это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут. Девушки и мальчики.